สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าทุ่งนากับป่าเห็ดจ้าเจียวสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้านี่เฮาก็เลิกงาน รถจอดอยู่นั่น เดี๋ยวมาเก็บเห็ดจ้าคลิปนี้เจียวสิพาเก็บเห็ดผึ้งไตไก่จ้าเก็บเห็ดจ้าเก็บเห็ด นี่ก็เป็นป่าที่เฮาสิมาเก็บนะจ้าป่าเก่านั่นล่ะจ้า นี่เห็นแล้ว เห็นมาจ้า เก็บเลยเก็บเลย เห็ดผึ้งไตไก่จ้าพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดปวกบ้านเจี๊ยบมันเศร้าออกแล้วเนาะจ้ะ ก็สิมีแต่พวกเห็ดเผิงเห็ด รอบนี้เป็นงวดที่สองจ้ะ รอบแรกของงวดที่สองก็สิเป็นพวกเห็ดเผิงจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ อันยามมื้อเช้ามันบ่ได้มานะจ๊ะเจี๊ยบฟ้าวไปเฮ็ดงานก็เลิกงานก็ฟ้าวมาเข้าป่าโลด นี่เห็นบ่จ้ะ เห็ดเผิงไตไก่ได้จ้ะ อุ้ยยุง ยุงจ้าพี่น้อง ตัวนี้น่าสิเป็น เห็ดผึ้งสาดจ้ะ ดอกน้อยก็มีเด้ แต่เจี๊ยบสิปกไว้ก่อน ได้สองดอกจ้ะ อุ้ยอุ้ยตายตาย จ้าพี่น้องจ้ามาพ้อ เห็ดผึ้งเขาจ้า นี่ เห็ดผึ้งเขาดอกงามๆเลยจ้า ถ่ายรูปไว้กันนะ โอ้ยผลจ้าเห็นบ่จ้า สองดอกงามๆเลย เดี๋ยว ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาเด้อจ้าแซ่บตัวนี้ แกงแล้วหวาน สีเพิ่นสิคือใบตองนะจ้ะ อันนี้เห็ดอีหยังเนี่ย อ๋อนี่เห็ดเบื่อเด้อจ้ะกินบ่ได้ โอ้ย เบิดแล้วยัง ดอกน้อยมันจ้ะ อุ้ยเสียงยุง ยุงหลายแฮงจ้ะ เก็บเห็ดจ้ะเก็บเห็ด อ๋อลืมมีด จ้าพี่น้องตอนนี้ก็ ป่ามืดแฮงแล้วจ้าเพราะว่าฝนมันสิตก แต่นี่เป็นเห็ดผึ้งแดงหรือว่าเห็ดผึ้งลองๆนะจ๊ะ บ้านเจี๊ยบเอิ้นเห็ดผึ้งลองๆ ดอกงามๆจ้ะ สีดอกเพิ่นงามบ่จ้ะ มีอีกบ่ หาดูหาดู อืม มืดจ้ามืด ฝนคือสิตกนี่แหละจ้า โอ้ย จ้านี่เป็นเห็ดปวกน้ำฝนหรือว่าเห็ดปวกดอกเดียวนะจ้า <laughs> กินได้จ้าแต่เพิ่นมีดอกเดียว นี่เห็ดปวกน้ำฝนจ้า มีดอกเดียวพี่น้อง กินได้อยู่เด้อจ้า จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้เจ๊พามาเก็บเห็ดจ้ามันเป็นเห็ดรวมจ้าส่วนมากก็จะเป็นพวกเห็ดเผิงเห็ดหยังเห็ดเผิงแดงเห็ดเผิง ไตไก่เห็ดเผิงเขาเนาะจ้าก็ได้ผักติ๋วมานำได้แกงหน่อยนึงจ้า เมื่อก่อนมันค่ำแล้วเจี๊ยบก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งเขามาให้กำลังใจกันจังใดก็กดกระดิ่งพิมพ์ไว้เนาะจ้าทุ่งนากับป่าเห็ดจ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า